บันไดมันก็จะเลื่อนลงไป เห็นไหม ไฮโซมากนะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนั่นเอง วันนี้จะมารีวิวขบวนรถด่วนพิเศษนะครับ อุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนที่ 9 นะครับผม ออกจากหัวลำโพง 18:10 น.เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นรถชั้นหนึ่งนะ
ของเดิมมัน ของเดิมมันสวยกว่านี้นะ เลขมันไม่สวยเลย
อันนี้จะเป็นรถชั้นหนึ่งนะครับ ดูเป็นห้องเลยห้องส่วนตัวเอาห้องนี้ก็ได้ พอเข้ามาปุ๊บก็จะปิดประตูได้ พอปิดประตูแล้วอยู่ในห้องคนเดียวเลยฮะตอนนี้ ฟีเจอร์รถชั้นหนึ่งนะฮะอย่างแรกเลยมี จอมอนิเตอร์นี่ข้างล่างก็มี มีจอมอนิเตอร์แสดงอะไรบ้างสถานะขบวนรถมีทีวีให้ดูด้วยนะฮะ แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วสถานีต่อไปจะจอดอะไร มาดูฟีเจอร์ต่อไปเลย ตรงนี้ เห็นไหมมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะฮะจะเป็นปุ่มที่สามารถ ปรับเลือกช่องของทีวีนะฮะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มเปิดปิดทีวีนะฮะแล้วก็นี่ที่สำคัญมีช่อง USB เอาหนังเอาเพลงมาฟังได้นะฮะเสียบหูฟังได้แจ๋วมากๆนี่แล้วก็มีปลั๊กไฟ ตรงนี้เปิดไฟได้ เปิดได้2ระดับนะฮะแรงแล้วก็กลางแล้วก็ปิด220 โวลต์ ปลั๊กไฟ220 โวลต์ แล้วก็มีก๊อกน้ำนะฮะ ก๊อกน้ำส่วนตัวเลย สุดยอดเลยมีกระจก นี่ก็จะมี ล็อกเกอร์ไว้เก็บชั้นวางของนิดๆหน่อยๆอันนี้จะเป็นประตูเชื่อมห้องนะครับสำหรับเชื่อมห้องห้องข้างๆ ในห้องนี้นะครับก็จะมีเตียงบนแล้วก็เตียงล่างนะครับแต่มาถ้ามาคนเดียวแล้วอยากจะเหมาห้องก็สามารถเหมาได้นะครับผม แต่ถ้ามากับเพื่อน2คนก็ซื้อเตียงบนเตียงล่าง อันนี้จะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นที่นั่งอยู่เดี๋ยวเขาก็ตอนกลางคืนเดี๋ยวเขาจะปรับเป็นเตียงนอน นะครับโอเค มีโบชัวร์ด้วย ยินดีต้อนรับสู่ด่วนพิเศษอุตราวิถีนะครับ ม่านเปิดปิดได้ โอเคเดี๋ยวเราจะไป พาไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำน่าจะอยู่ทางนี้นะ สังเกตนะฮะนี่จะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับตรงทางเดิน มาทางท้ายขบวนรถนะครับ อันนี้จะเป็น ห้องน้ำใช่ไหม ดึงเพื่อเปิดผลักเพื่อเปิดโอเค เข้าไป นี้ จะเป็น ห้องน้ำชายเอาไว้ฉี่กับ ล้างมือ นะครับห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านเป็นระบบปิดนะครับ ต่อมาทางนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำ เปิดเข้ามาดูซิมีอะไรบ้าง ห้องอาบน้ำ จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ปรับระดับ ความแรงน้ำแล้วก็ความร้อนได้ สะอาดสะอ้าน โอ้ มาดูต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ มาดูห้องน้ำกัน นี่ สวยงาม นะครับห้องน้ำจะเป็นระบบปิดเหมือนกับเครื่องบินเลยนะครับ ข้างในไม่มีอะไรบ้างไหนดูหน่อยสิ โอ้โหมีที่กำจัดกลิ่นด้วย สายฉีดแรงไหมอ่ะทดสอบหน่อย โอ้โห สายฉีดแรงใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดู รถนอนปรับอากาศชั้น2กันบ้างนะครับ แตะเพื่อเปิดนะครับ แตะเบาๆ นี่มีหูฟังไว้บริการด้วยนะครับ จะอยู่ห้องเล็กๆเป็นห้องพนักงาน ทางเดินก็จะเป็นแบบ เหมือนรถไฟฟ้าเลย มาดูห้องโดยสารรถปรับอากาศชั้น2นะครับ ก็จะเป็นเตียงบนเตียงล่างแบบนี้นะครับ อันนี้ตอนกลางวันก็จะเป็นที่นั่งนะครับ อันนี้ก็จะมีปลั๊กไฟเหมือนกัน เปิดไฟได้เหมือนกันฮะ อันนี้เตียงล่างนะครับ ก็จะนั่งได้ ส่วนเตียงบนก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาจะดึงลงมา
พร้อมทั้งปรับปรุงบริการให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้น รถโดยสาร 115 คันที่จัดหาใหม่นี้ ประกอบด้วยขบวนรถชุด 9 ขบวน ในแต่ละขบวนจะประกอบด้วย รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่ 1 จำนวน 1 คัน รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่ 2 จำนวน 4 คัน รวมรถสำหรับ
มาดูฟีเจอร์ทางด้านประตูบ้างนะครับ อันนี้ก็ปุ่มนี้ก็จะสามารถเปิดประตูแบบปกตินะครับ เป็นแบบชันสูงนะครับ ประตูนี้ก็จะสามารถ เอาไว้จอดเทียบสถานีที่เป็นชานชาลาสูงๆนะครับ โอเค กดนี้ ต่อไปนะครับ ปุ่มนี้สำหรับ เปิดประตูจอดสำหรับชานต่ำนะฮะ ชานต่ำก็แบบอย่างนี้ แบบชานต่ำ พอเปิดแล้วปุ๊บบันไดมันก็จะเลื่อนลงไป เห็นไหม ไฮโซมากนะฮะ ต่อไปก็เราก็จะกดปิด โอ้โห ปิดดังพอสมควรนะครับ โอเค
I'm feeling like love tonight. There's no stopping what I feel inside. So throw your cares away. 'Cause baby, I am here to stay. I'm feeling like love.